โอเค กลับมาอีกครั้งสำหรับโปรเจกต์ดิฟนะครับผมก็ เสียงไม่ไม่ค่อยจะสบายเท่าไหร่เสียง <laughs> แต่วันนี้มันจะมาซื้อรถคันใหม่กันนะครับเราจะซื้อเราจะแต่ง จี ที อาร์ กันนะวันนี้ ผมแต่งสุดฝีมือเลยแล้วกัน อาร์ สามสิบห้า นะครับเราซื้อไว้แล้วปะ น่าจะเคยซื้อไว้แล้วนะฮะจำได้ แถวไหนวะ ไอ้คนนี้ก็ ก็แต่งให้มาสวยนะเนี่ย เนี่ย ไม่ในรูปมันมี skin วะ เออแต่อันนี้มันไม่มีวะ คลาสสอง คลาสสี่ จี ที อาร์ อยู่คลาสไหนวะผมดูผมลืมแล้วเนี่ย คลาสสิบ อาร์ นี่ อันนี้เราซื้อยังวะเพราะว่า mod นี้มันเป็นแบบ ชิงใช้ยังเพิ่มแล้วมันก็ซื้อรถได้ทุกคันไม่ใช่ได้รถได้ทุกคันเราไม่ต้องซื้ออะ ก็เลยจำไม่ได้ว่าคันไหนซื้อไปแล้ว ถ้าซื้อแล้วมันจะแต่งให้แต่ถ้ายังไม่แต่งเราจะมาแต่งคันนี้กันนะก็เดี๋ยวเขามาเล่นภายหน้าแล้วกัน ตอนนี้อัปเกรดไปก่อนเลยเพราะมันใช้เวลานะเวลาอัปเกรดมัน มีเงินไม่พอนะครับต้องมีเวลาด้วยนะ โอเคเริ่มจาก camber ข้างหน้านะครับเราจะใช้แบบเขาเรียกว่า แบบสไตล์แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย แบบนี้แล้วกันนะ แล้วก็ข้างหลัง ข้างหลังเราจะเอาแบบที่ชอบเลย วันนี้ก็สวยนะเนี่ย ขอดูไปเรื่อยก่อน มันชอบแบบมันดู มันถอดออกมาแล้วมันไม่สวย ผมชอบอันนี้นะไม่ใช่ไม่ใช่ นี่อันนี้จัดไปฮะ น่า ได้อยู่นะเนี่ย หูดด้านหน้าผมอยากจะเอาออกอะให้มันโชว์เครื่อง เป็นกระจกหรืออะไรก็ได้แบบนี้เลยนะครับมา สวยงามอะ เอาออกทำไม เอ่อด้านข้างนะ นี่อันนี้แล้วกันดูแบบมีอะไรดีมีดู texture มีดู layer ดีนะครับแล้วก็สปอยเลอร์เอาใหญ่ๆ ไอ้พวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อนี่คือปิด อ๋อโอเคเข้าใจละ แบบหนึ่งก็สวยละ อ่ะอันนี้แล้วกันนะ สวยดี โอเคประมาณนี้สับ จี ที อาร์ ของเราแล้วก็ท่อ ขอแบบใหญ่ๆเลย ผมชอบอันนี้นะที่มันยิงเมื่อกี้ที่มันยิงโป้งเป็นแบบวงกลมออกมาเนี่ยเออ สวยนะครับกระจกต้องใส่ปะ เพราะสีขาวสวยสีขาวดีกว่า เรียบร้อยเสร็จแล้วรถของเราต่อไปก็จะไป เฮ้ยมันมีอีกไม่ใช่เหรอวะ อ่ามันมีอีกนะฮะ มีพวกโครงเขาเรียกว่าอะไรกันพวก safety ใช่ไหม สีแดง ต้องสีแดงเท่านั้นนะครับเพราะเราจะเป็นแบบแดงขาวนะ นี่คือเบาะ ไม่รู้แต่งเพื่ออะไรนะเบาะเนี่ยใส่ไปเถอะมองไม่เห็นอยู่ดี อ่าพวกนี้ต้องแต่งไหมเนี่ย ตอนนี้มีอะไรให้เราเล่นบ้าง โอ้นี่โซ่นี่สวยมากเอาสีเหลืองเนี่ย อ่าเบรกมือ มองเห็นมองนะโหมองแทบไม่เห็นเลย สีอะไรก็แทบไม่ต่างกันหรอกมองไม่เห็นนะสีแดงแล้วกันนะ อ่าแล้วก็มีล้อนะครับ อันนี้คือเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเบรกนะครับ สีแดง สีแดงครับต้องสีแดงเท่านั้นรถเรา อ่าอันนี้คือยาง ใส่เหมือนกันนะจะได้ดูแบบ balance หน่อยอันนี้มีให้เลือกเยอะมาก โอ้ เดินไม่ถูกเลยโคตรเยอะ อันนี้แล้วกันนะ กดไปก่อน อันนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ มาโอ้ยเอาเรื่องอย่างนี้ ต่อไปจะเป็นเขาเรียกว่า องศาล้อนะครับแล้วก็ปรับ ปรับแต่งได้ อันนี้ก็ความสูงปะ ล้อเอียงล้อเอียง อ่า นี่คือสติกเกอร์นะไม่อยากใส่สติกเกอร์เท่าไหร่นะใส่สติกเกอร์ที่ไหนไม่ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่ไม่ใส่แล้วกันสติกเกอร์นะผมใส่สติกเกอร์แล้วมันไม่สวยอ่ะคือ ไม่ค่อยมีหัวออกแบบเท่าไหร่นะครับก็เลยเออไม่ใส่ดีกว่า อันนี้อัปเกรดอะไรยังเนี่ยยังโอ้ยโคตรนานอ่ะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของรถ แต่งก็คือไฟใต้ล้อนะครับบอกเลยว่าขาดไปนี่คือ ไม่ได้นะครับต้องมีนะ ต่อไปอะไรเป็นไฟหน้าไฟหน้าก็ต้องเป็นสีแดงวะ เออมันต้องเป็นสีแดงอยู่แล้วโอเค อันนี้คืออะไรด้านหลังนะด้านหลังสีนี้แหละ อ๋ออันนี้สีนี้แหละนะโอเค ประมาณนี้สำหรับเรานะครับใครชอบเกมนี้ก็อย่าลืมมาโหลดเล่นกันได้นะครับแล้วก็เอารถมาแต่งอวดกันได้นะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย